สอนตีความท้าทายครบรอบปีปะทะอันที่ 3 ความท้าทายมาพร้อมการเปิดขาย skin ราชินีโลกอนาคต skin นี้ Queen น่ารักมาก แก้วยกให้เป็น skin ที่แก้วชอบที่สุดในเซตโลกอนาคต ถ้าคุณจะซื้อ skin คุณสามารถซื้อและสนับสนุนช่องของเราได้ง่ายๆ เพียงใช้โค้ดแก้วกล้าก่อนเติมเกม ขอบคุณทุกท่านที่สนับสนุนแก้วมาตลอด ขอบคุณจากใจจริง ความท้าทายนี้ไม่ง่ายอย่างที่คิด แต่แก้วจะสอนตีอย่างง่ายเลย แก้วจะขึ้นเวลาไว้ให้นะครับ คุณผู้ชมสามารถที่จะกรอข้ามไปได้นะครับ ถ้าไม่ชมส่วนที่ชมไม่ต้องการนะครับ สามารถที่จะข้ามไปได้เลย แก้วจะแบ่งเป็น 3 ส่วนครับ คือส่วนแรกครับ แก้วจะแนะนำนะครับว่าถ้าผู้ชมพอมีเวลาแก้วอยากให้ผู้ชมซ้อมก่อนครับ เราจะซ้อมลงทหารลงน้ำยาครับ แล้วก็ต่อไปนะครับในส่วนที่ 2 แก้วจะสอนตีนะครับ สามารถที่จะรับชมส่วนนี้แล้วก็ไปตีกันได้นะครับ แล้วก็ส่วนสุดท้ายนะครับแก้วจะตีให้ชม 2 ตาต่อเนื่องกันเลยนะครับ เพื่อที่จะดูว่าแก้วเนี่ยเข้ายังไง แล้วก็เล่นยังไงนะครับ เป็นการตีต่อเนื่อง เพื่อผู้ชมอยากดูแนวทางครับว่าแก้วโจมตียังไง เรามาส่วนแรกครับเป็นการแนะนำครับว่าจะสอนตียังไงนะครับ แต่ก่อนอื่นเลย ส่วนที่เราได้เล่นครับ เราจะได้เล่น Queen Charge นะครับ Queen Charge คืออะไรนะครับ คือการที่เราใช้ Queen นางฟ้าลงไปนะครับ แล้วก็ทางฝั่งของนางฟ้านะครับจะเยียวยาไปที่ Queen Queen ก็จะเลือดเด้งรัวๆเลยนะครับทำให้ Queen สามารถที่จะเข้าไปด้านในได้นะครับ เราใช้เข้าไปก็จะใช้เข้าไปโจมตีบ้าน โจมตีเสาลาวา โจมตี Queen อะไรพวกนี้นะครับ ก็เลยเรียกว่า Queen Charge นะครับ แต่ถ้าเราบล็อกด้านนอกอย่างเดียวเนี่ย ก็จะเรียกว่า Queen Block นั่นเอง เดี๋ยวเรามาดูกันครับว่าเป็นยังไง ด้านนอกเนี่ยไม่มีอาวุธนะครับทำให้ Queen ไม่ต้องเจอกับทางฝั่งของพลังโจมตีที่จะโจมตีเข้ามานะครับทำให้เราไม่ต้องใช้น้ำยาบ้าช่วย ไม่ต้องใช้ล่องหนช่วยนะครับ แล้วเดี๋ยวพอ Queen เข้าไปด้านใน Queen จะเจอกับ Queen ครับ เดี๋ยวเราต้องใช้น้ำยาบ้านะครับ ไม่เช่นนั้นเนี่ยเราอาจจะเสีย skill ซึ่งจังหวะการใช้ skill เนี่ยก็สำคัญนะครับควรเก็บไว้ Queen เข้าไปแล้วนะครับ เราปล่อยน้ำยาบ้าครับลงไป ปล่อยให้โดนนางฟ้าด้วยนะครับ เพื่อที่จะให้นางฟ้าเยียวยาได้แรงขึ้น และ Queen ก็อยู่ในน้ำยาบ้าครับ ก็จะโจมตีได้แรงขึ้น และพอด้านในนะครับ Queen เข้าไป Queen จะเจอกับเสาลาวาสองป้อมครับ ฉะนั้นครับเราต้องใช้ทางฝั่งของน้ำยาล่องหนลงไปครับ เดี๋ยวแก้วใช้ชมกัน แก้วจะใช้น้ำยาล่องหนลงไปครับตรงนี้เลย พอเราใช้น้ำยาล่องหนครับ Queen จะล่องหนครับ และเสาลาวาจะโจมตีไม่ได้ นี่ก็คือวิธีการใช้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นน้ำยาบ้า น้ำยาล่องหนครับ ยังไงคุณผู้ชมพอมีเวลา สามารถที่จะฝึกซ้อมได้เลยครับ จะเข้าด้านไหน หรือผู้ชมอยากจะตีสูตรของผู้ชมเอง ก็สามารถที่จะลองเอาไปใช้เอาไปเล่นกันได้นะครับ แล้วก็ใช้ที่แก้วสอนนะครับ เป็นการใช้น้ำยาบ้า น้ำยาล่องหนครับ เอาไปเล่นกันได้เลย ก็ได้เลยนะครับ เราจะเข้าไป เราจะเข้าไปนะครับก็เราจะต้องทำการเคลียร์ กับดักก่อนเลยนะครับคือด้านล่างเนี่ยมันจะมีกับดักอยู่ด้านมุมนะครับทั้ง4มุมเลยเป็นเสาเทสลาเป็นโครงกระดูกแล้วก็เป็นทางฝั่งของ กับดักทอร์นาโดนะครับฉะนั้นเราจะใช้ก๊อปปี้รับลวงครับไอ้ตรงเนี้ยที่แก้วขึ้นลูกศรไว้ให้นะครับมันจะปล่อยลงไปนะครับด้านล่างเนี่ยมันจะมีขีดอยู่2ขีดครับเป็นช่อง2ช่องช่อง2ครับเราจะปล่อยก๊อปปี้รับลวงลงไปนะครับเพื่อที่จะเปิดกับดักการทำงานของ กับดัก ทอร์นาโดนั่นเองเราจะปล่อยลงไปด้านขวานะครับแล้วก็ ด้านซ้ายก็มีเหมือนกัน ด้านบนครับก็มีเหมือนกันเราต้องปล่อยก๊อปปี้รับลงลงไป1ตัวนะครับแต่ละจุดด้านขวาครับแล้วเราจะใช้หมูป่าครับลงไปที่เลข1เพื่อเข้าไปที่ปราสาทแคนและดึงฐานแคนออกมาครับแล้วก็เราจะได้อาคมบ้าคลั่งด้วยนั่นเองเรามาด้านขวาครับใช้ยักษ์แล้วก็ใช้ขวานจัดการฐานแคนครับแล้วก็ใช้ยาพิษลงไปโอเคเดี๋ยวเราเข้าไปกัน แล้วปล่อยก๊อปปี้เล็บลงไปนะครับด้านล่าง ด้านซ้าย ด้านบน ด้านขวา ปล่อยหมูป่าลงไป แล้วก็จะใช้ยักษ์ไปด้านขวาตรงนี้เลยนะครับแล้วพอยักษ์ไปถึงเทสลานะครับเราปล่อยขวานลงไปที่เทสลาแล้วก็โครงกระดูกเลยนะครับพอหมูป่ามาเราปล่อยยาพิษนะครับลงไปด้านซ้าย ตรงนี้เลยเพื่อที่จะโดนฐานต่างๆครับจากนั้นเราใช้สว่านนะครับเข้าไปที่ป้อมเอ็กโบเลยนะครับแล้วพอสว่านโจมตีไปที่ป้อมเอ็กโบครับเราสามารถที่จะใช้ ควีนบอลลูนนางฟ้า แล้วก็ผู้คุมฝึกหัดครับลงไปได้เลย จังหวะนี้เนี่ยเดี๋ยวควีนจะโดนโจมตีมาครับสามารถใช้น้ำยาบ้าลงไปได้เลยนะครับเพื่อที่จะอยู่รอดปลอดภัยนั่นเอง โอเคถ้าคิดว่าไม่ไหวนะครับสามารถที่จะใช้น้ำยาล่องหนลงไปได้นะครับแต่ถ้าแก้วใช้เนี่ยแก้วมักจะไม่ใช้น้ำยาล่องหนตอนนี้นะครับแก้วจะเก็บไว้ส่วนใหญ่จะไม่มีปัญหาครับเราสามารถที่จะเข้าไปได้นะครับเราด้านบนเราเจอเครื่องยิงหินนะครับแล้วก็ป้อมเอ็กโบเราจะเก็บน้ำยาบ้า1ขวดครับไว้ใช้กับควีนพอเราเจอควีนครับเราต้องใช้น้ำยาบ้าโอเคจังหวะนี้เนี่ยแก้วใช้ เดี๋ยวแก้วรอก่อนครับพอที่เก็บน้ำดำพังลงไป เราปล่อยยาบ้าลงไปนะครับเพื่อที่จะโจมตีกับควีน ก็จะโจมตีกับควีนครับแล้วควีนจะเข้าไปตรงนี้ปล่อยเธอไปเลยนะครับปล่อยเธอไปไม่ต้องกังวลเนาะ เพราะเดี๋ยวควีนจะไปด้านซ้ายครับแล้วก็จะโดนป้อมสารวายิงมาครับไม่ต้องกลัวควีนมาด้านซ้ายนะครับพอเจอกับทางฝั่งของ ควีนครับเราสามารถที่จะใช้ล่องหนลงไปได้ และควีนจะไปที่ป้อมลาวาครับเราสามารถที่จะใช้น้ำยาล่องหนลงไปได้นะครับแล้วก็ปล่อย ยาบ้าลงไปนะครับตรงนี้เลย โอเคและควีนจะโจมตีไปที่ บ้านนั่นเองเราใช้ล่องหนลงไปนะครับพอนางฟ้าจะถูกโจมตีมา แล้วก็พอบ้านพังลงไปนะครับเราปล่อยโครงกระดูกไปที่เสาลาวาด้านซ้ายครับแล้วก็แก้วแช่ไปหนึ่งทีเรามาด้านบนนะครับใช้บอลลูนลงไป ด้านซ้ายด้านล่างปล่อยยักษ์ไป2ตัวครับแล้วก็ใช้ก๊อปปี้รับลวงลงไป4ตัวครับที่เก็บ ทองคำนะครับแล้วก็กลับมานะครับเรามาดู Queen ต่อเลย พอ Queen เข้าไปนะครับเรามีแช่2ขวดนะครับที่ใช้ได้ เราจะแช่ไปที่เสาลาวานั่นเองคือเราไม่ต้องด่วนแช่ครับเรารอให้มันดูดเลือดมาแป๊บนึงก่อนแล้วค่อยแช่ลงไปก็ได้นะครับเพื่อที่จะ save นั่นเองแล้วก็จังหวะนี้เนี่ยแก้วใช้นั่นละค่าหัวลงไปนะครับพอดีที่ก๊อปปี้รับลวงแล้วก็ขวานมานะครับแก้วคิดว่าแก้วจะใช้ skill หายตัวนะครับเพื่อที่จะเสกธนูออกมาครับแล้วก็จะไปด้านขวาครับฉะนั้นจังหวะนี้เนี่ยถ้าโดนยิงมาครับก็สามารถที่จะใช้ยาแช่ไปที่เสาลาวาได้นะครับถ้าผู้ชมเล่นแบบแก้วเป๊ะๆนะครับคุณผู้ชมสามารถที่จะเก็บ3ดาวได้แน่นอนครับ แก้วจะตีเข้าไปนะครับแล้วก็จะเล่นให้ไวนะครับโดยที่แก้วไม่ขึ้นกราฟิกแล้วนะครับแล้วเดี๋ยวเราใช้ทางฝั่งของ ก๊อปปี้เล็บลงไปด้านล่าง ด้านซ้าย ด้านบน ด้านขวา ปล่อยหมูป่าลงไป แล้วก็ปล่อยยักษ์ไปด้านขวา โอเค เราจะใช้ขวานครับลงไป ที่ป้อมเทสลาเลยนะครับแล้วก็ พอขวานมาที่ซุปเปอร์หมูป่าแล้วปล่อยยาพิษห่างๆไปด้านซ้าย แล้วก็ใช้สว่านครับลงไป เราสามารถใช้ทางฝั่งของบอลลูนลงไปได้ แล้วก็ปล่อย Queen นางฟ้าผู้คุมฝึกหัดลงไป โอเค แล้วก็สว่านจะเข้าไปนะครับโดยแก้วใช้น้ำยาบ้านครับลงไป1ขวดเลยเพื่อที่จะทำให้ทันเวลานะครับตอนนี้เนี่ยตอนนี้กับตอนที่แล้วจะไม่เหมือนกันนะครับท่านผู้ชมปล่อย Queen ลงมาไวนะครับทางฝั่งของสว่านมันสามารถที่จะเข้าไปถึงด้านในได้นะครับก็เดี๋ยวแก้วตีให้ชมกันครับว่าเป็นยังไงจะได้มีแนวทางที่จะเอาไปใช้เอาไปเล่นกันได้นั่นเอง Queen จะไปนะครับมีแววว่าจะไปด้านซ้ายนะเดี๋ยวแก้วต้องคอยใช้น้ำยาเลยนะครับมาดูกันว่าเราจะเป็นยังไงคือถ้ามาทางทรงนี้เนี่ย Queen จะไปด้านขวานะครับแต่บางครั้งนะครับ Queen ก็อาจจะไปด้านซ้ายที่ป้อมธนูเลยก็มีเหมือนกัน เดี๋ยวเรามาดูกันครับว่าเป็นยังไงใช่นะครับ Queen ไปด้านซ้ายฉะนั้นครับเจอป้อมธนูนะครับมันโจมตีไม่แรงมากนะครับฉะนั้นเราเก็บไว้ก่อน เรามาด้านขวาครับก็ใช้น้ำยาบ้าลงไปพอเจอกับ Queen แล้วดูก่อนนะครับว่า Queen จะไปด้านไหน Queen อาจจะไปด้านขวานะครับฉะนั้นเราต้องใช้น้ำยาล่องหนลงไปตรงนี้เนี่ยจะมีกับดักลูกโป่งสีดำนะครับแต่ไม่ต้องกังวลใจไปเนาะเราใช้ล่องหนลงไป แล้วก็เราใช้ น้ำยาบ้านครับลงไปที่บ้านเลย แล้วเราใช้ล่องหนลงไปนะครับเพราะว่า Queen ถูกโจมตีมา เราโจมตีไปที่บ้านนะครับบ้านก็จะพังลงไปเราใช้น้ำยาโครงกระดูกลงไปที่เสาลาวาเลยนะครับเพื่อดึงความสนใจ และแก้วจะแช่ไปหนึ่งที คุณผู้ชมไม่ต้องแช่ก็ได้นะครับแต่เพื่อความชัวร์นะครับแก้วแช่ไปก่อน ไม่เช่นนั้นเราอาจจะพลาดได้นะครับก็ปล่อยบอลลูนไปเก็บป้อมเทสลาครับใช้ ก็ปิรับลงไปด้านซ้าย4ตัว ด้านบน2ตัวนะครับแล้วก็เราแช่ไปที่เสาลาวานครับโอเคแก้วว่าแก้วคงต้องใช้ skill หายตัวแล้วนะครับเพราะว่าขวานครับตายลงไปทำให้ไม่สามารถโจมตีกับทางฝั่งของที่เก็บทรัพยากรได้นะครับเราอาจจะไม่ทันเวลา ฉะนั้นครับเดี๋ยวแก้วจะใช้น้ำยาแช่นะครับแช่ไปที่เสาลาวาด้านซ้ายนะครับแล้วก็ใช้เนื้อลักขหวนครับลงไปที่ด้านบนครับเพื่อช่วยโจมตีให้ทันเวลา คือบางทีเราก็ไม่เป็นแบบแก้วเล่นเป๊ะๆนะเราก็ต้องพลิกแผนครับเพื่อที่จะเก็บให้ทันเวลาเรามีน้ำยาล่องหน1ขวดครับที่สามารถใช้ได้ ก็ปีรับลวงจะขึ้นไปนะครับคุณผู้ชมว่าเราทันเวลาไหมซึ่งตอนนี้เนี่ยผิดแผนเลยนะครับแก้วไม่ได้ตั้งใจจะมาเป็นแบบนี้แต่เราก็สามารถที่จะทำ3ดาวได้นะครับคือแก้วอยากให้ชมนะครับหลากหลายแนวทางชมจะได้ไปเล่นนะครับเผื่อว่ามันมาเจอกับวิธีที่1ผู้ชมก็เปลี่ยนมาโจมตีแบบแก้วได้นะครับเดี๋ยวเราไปชมอีกตาหนึ่งครับอย่างที่แก้วบอกไปว่าแก้วจะตีต่อเนื่อง2ตาเลยนะครับโอเค เดี๋ยวเราเข้าไปกันครับโดยตอนนี้เนี่ยแก้วจะใช้สว่านเข้าไปนะครับโจมตีกับป้อมเอ็กโบและสว่านครับพังลงไปแล้วค่อยปล่อยควีนเข้าไปนะครับเพื่อที่จะให้คุณผู้ชมได้ชมกันนะครับอีกแนวทางหนึ่งที่เกิดขึ้นได้นะครับแล้วก็เราเข้ากันเหมือนเดิมเลยนะครับใช้ก๊อปปี้รับลงไปด้านล่างด้านซ้าย ด้านบน ด้านขวานะครับแล้วก็ใช้หมูป่าลงไปนะครับจากนั้น พอหมูป่าตายลงไปนะครับเราปล่อยยักษ์ไปด้านขวาสุดเลย แล้วเราก็ใช้ขวานครับลงไปที่ เสาเทล่าเลยนะครับแก้วใช้ ยาพิษลงไปได้นะครับเดี๋ยวแก้วใช้ ยาพิษลงไปด้านซ้ายแบบนี้เลยนะครับแก้วใช้สว่านเข้าไป แล้วก็แก้วใช้บอลลูนไป1ตัวนะครับเพื่อที่จะเช็คกับดักนั่นเองโอเคสว่านเข้าไปนะครับเราสามารถที่จะใช้ควีนครับลงไปได้แล้วนะครับโดยแก้วใช้ควีน นางฟ้าผู้คุมฝึกหัดลงไปนะครับแล้วก็ ทางฝั่งของสว่านออกมาแล้วนะครับเราสามารถที่จะใช้ยาบ้าไปที่ควีนได้นะครับแก้วปล่อยลงไปเลย เพื่อที่จะเข้าไปนะครับถ้าไม่ไหวสามารถใช้ล่องหนลงไปได้นะครับตอนนี้ด้านซ้ายแช่แข็งครับเราสามารถที่จะเข้าไปได้ โอเค แล้วก็จะเข้าไปนะครับเดี๋ยวเป็นเครื่องยิงหิน1ป้อมนะครับแล้วก็ด้านซ้ายนะครับควีนโจมตีไปที่ควีน โอเคควีนไปด้านบนครับไม่ได้โจมตีควีนนะขออภัยด้วยและควีนจะไปด้านบนครับเหมือนกับตาแรกที่เราเล่นกัน ซึ่งควีนจะไปนะครับเราอาจจะปล่อยยาบ้าลงไปเลยก็ได้นะครับเพราะตรงนี้โดน damage หนักครับก็ตัดสินใจปล่อยลงไปได้เลย โอเค แล้วก็ควีนจะมีเลือดเด้งขึ้นมานะครับสามารถที่จะไปต่อได้ครับแล้วก็ไปด้านบน โอเค แต่ว่าด้านบนเนี่ยเราไม่มีน้ำยาบ้านครับเราอาจจะถูกเสาลาวาดูเลือดมานานครับแต่ไม่ต้องกลัวนะผ่านอยู่แล้วนะครับ1 2 3 4 5หอคอยอาคมพังลงไปนะครับจากนั้นเรามาเจอควีนครับเราต้องใช้ล่องหนลงไป อย่างที่แก้วบอกไปนะครับเมื่อเจอควีนต้องล่องหนนะหรือไม่ก็ต้องใช้น้ำยาบ้าลงไปนะครับแล้วก็มาด้านซ้ายนะครับเราใช้ น้ำยาบ้า ล่องหนลงไป เพื่อโจมตีกับบ้านนะครับแล้วก็จะเข้าไปด้านซ้ายนะครับฉะนั้นเรามีล่องหนอีกหนึ่งขวดนะครับสามารถใช้ได้ แก้วใช้ล่องหนลงไปเพิ่ม และแก้วคิดว่าแก้วจะแช่ไปนะครับอ๋อแก้วลืมใช้โครงกระดูกลงไปด้านซ้าย เพื่อที่ดึงความสนใจนะครับแล้วก็จะแช่ไปที่ตรงนี้เลยนะครับแล้วก็ใช้บอลลูนด้านบน2ตัวด้านซ้าย2ตัว ด้านล่าง2ตัวนะครับปล่อย กอบบี้และปรุงลงไปนะครับตอนนี้ขวานมาช่วยนะครับขวานไม่ตายนะครับถ้าขวานไม่ตายเนี่ยจะดีมากๆเลยนะครับเพราะว่าเราจะทันเวลาแน่นอนจากนั้นนะครับเราเหลือแช่อยู่2ขวดแก้วมองว่าแก้วสามารถที่จะใช้ skill หายตัวได้นะครับเพื่อที่จะโจมตีสารวาด้านซ้าย แล้วก็เราจะเข้าไปนะครับโดยเราเหลือด้านขวานะครับเราใช้นักล่าค่าหัวลงไปที่เสาลาวานะครับเราแช่ไปที่ เสาลาวาเลยนะครับไม่เช่นนั้น queen จะตายลงไป แล้วก็ด้านขวานะครับเสาลาวาจะพังลงไป ก็สามารถที่จะโจมตีได้นะครับโดยด้านซ้ายนะครับเราก็สามารถที่จะเก็บ3ดาวได้นะครับคือความท้าทายนี้มันยากครับแต่แก้วมั่นใจนะครับว่าวิธีที่แก้วสอนเนี่ยง่ายมากๆเลยนะครับคือท่านผู้ชมซ้อมสักหลายๆตาหน่อยเนาะมันไม่ใช่ตาเดียวว่าเราจะเล่นได้เลยนะครับเพราะว่ามันยากจริงนะครับแต่ว่าคือเราเล่นแบบนี้แหละและได้3ดาวแน่นอนครับคุณผู้ชมชอบไหมที่แก้วมีแบบนี้นะครับคือแนะนำการลงน้ำยาแนะนำการลงน้ำยาบ้าน้ำยาล่องหนก่อนครับและต่อไปเป็นการสอนตีแล้วก็ต่อไปนะครับเป็นการตีให้ชมกัน2ตาติดนะครับโดยที่ไม่ตัดนะครับคุณผู้ชมก็สามารถที่จะคอมเมนต์มาได้นะครับว่าชอบไหมถ้าชอบในอีเวนต์ต่อๆไปแก้วจะทำแบบนี้อีกหรือชอบแบบว่าสั้นๆนะครับมาถึงก็ตีเลยนะครับไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงนะครับตีให้ชมแล้วคุณผู้ชมก็ดูแล้วก็ไปตีตามเลยนะครับแก้วกำลังลองดูนะครับว่าคุณผู้ชมชอบแบบไหนแก้วจะได้พัฒนาให้ดียิ่งขึ้นนั่นเองยังเหลืออีกหนึ่งความท้าทายนะครับที่ยังไม่หมดนะยังเหลือความท้าทายของเจนนะครับที่เราจะได้เล่นกันวันนี้แก้วขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่สวัสดีครับ